สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มาถึงคิวนะคะของคุณเฉินตูหลิงแล้วค่ะก็โดนเออเขาเรียกว่าโดนดึงไปโยงนะคะกับเรื่องกรณีการเสียชีวิตของคุณอี้เหมิงหลงนั่นเองนะคะว่าใครเอ่ยจะเป็นแบบทฤษฎีอ่ะมันมีทฤษฎีข่าวลือที่เรียกว่าเหยื่อรายต่อไปนะคะจริงแล้วก็มากันแทบจะครบแล้วเนาะดาราดังๆไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวจ้านก็ถูกดึงมาด้วยนะคะอี้หยางเซียนเซียเองก็โดนแล้วก็คุณกั้ว จินเฉินนะคะก็มีข่าวลือนั้นๆแต่ว่าตอนนี้คุณกั้วจินเฉินพวกเราก็เห็นแล้วเนาะเขาก็ไปโปรโมทซีรีส์นะคะเล่ลักเพลงดาบกับคุณเฉิงอี้แบบสนุกสนานเลยไม่มีอะไรเพื่อนๆค่ะโอ้อย่าไปอย่าไปเชื่อแล้วก็หมกมุ่นอะไรกับข่าวลือมากนะคะที่จีนคนเยอะมากเพราะฉะนั้นเลยหลายปากไปหน่อยอะไรประมาณนี้แหละค่ะเรามาดูกันว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นนะคะกับคุณเฉินตูหลิงนั้นคืออะไรบ้างเขาบอกว่ามันมีเรื่องราวของสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะบนร่างกายของคุณเฉินตูหลิงเขาก็เลยดึงมานะคะเข้ากับกรณีของคุณอี้เหมิงหลงอย่างไรบ้างค่ะเขาบอกว่านะคะ อี้เหมิงหลงนั้นเสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนปีสองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็จะตัดความเป็นไปได้ของเรื่องการเล่นตุกติกผิดกติกาก็คือมีการฆ่ากันอะไรกันแบบนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าก็ยังคงมีข่าวลือเรื่องทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับการเสียชีวิตนะคะของคุณอี้เหมิงหลงนั้นยังคงแพร่สะพัดก็เราสังเกตได้ขนาดรัฐก็พยายามควบคุมแล้วแต่มันก็ยังคงมีมีข่าวประมาณนี้อยู่นะคะจากนั้นจู่ๆก็มีรายค่ะก็คือมีรายใหม่ขึ้นมาที่เขาใช้คำว่าเหยื่อในการเลือกนะคะชาวเน็ตก็โพสต์ว่าหลังจากที่คุณอี้เหมิงหลงนะคะแล้วก็คนดังอีกคนหนึ่งตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกันนั่นก็คือเป็นไปได้ว่าจะเป็นคุณเฉินตูหลิงผู้มีชื่อเสียงในด้านความฉลาดแล้วก็ความงามค่ะก็เลยเป็นที่แบบถูกเล็งอะไรประมาณนี้นะคะชาวเน็ตนะคะคนที่เขาเริ่มประเด็นเนี่ยเขาก็ระบุว่าเฉินตูหลิงนั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันน่ะไม่ใช่เฉินตัวหลิงตัวจริงแต่ว่าเป็นหุ่นจำลองค่ะชาวเน็ตอ้างว่าเฉินตูหลิงตัวจริงนะคะถูกฆาตกรรมไปแล้วแล้วก็บุคคลที่ปรากฏตัวต่อสาธารณชนในปัจจุบันคือหุ่นจำลองคุณภาพสูงค่ะที่ใช้หมวกซิลิโคนปลอมแปลงเป็นคุณเฉินตูหลิงเพื่อนๆค่ะดูข่าวอ่ะต่อมานะคะเขาบอกว่ามาดูความแตกต่างที่ชาวเน็ตคนนี้พบจากการเปรียบเทียบนะคะวิดีโออีเวนต์สองรายการล่าสุดของคุณเฉินตูหลิงกับวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะอย่างแรกก็คือหมวกซิลิโคนค่ะชาวเน็ตนั้นระบุว่าเฉินตูหลิงนะคะในการ live stream ในวันเกิดครั้งล่าสุดเนี่ยเธอสวมหมวกอย่างชัดเจนเลยนะคะเป็นเหมือนหมวกซิลิโคนที่แปลงโฉมอ่ะเพื่อนๆระยะห่างระหว่างใบหน้ามีความเปลี่ยนไป ตำแหน่งของใบหูเปลี่ยนไป ไฝที่หางตาหายไปแล้ว กรามด้านข้างใบหน้าก็เปลี่ยนไปเช่นกัน คอหงอันโด่งดังนั้นนะคะ คอสวยๆของเธอ ถูกชี้ว่าตอนนี้มันไม่สวยมันหนาขึ้นตั้งเยอะ ไหล่ที่ทำมุมฉากนะคะ ตั้งสง่าหายไป แล้วก็กล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมคางหมูก็โป่งพองขึ้นมาค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นชาวเน็ตยังตั้งคำถามว่าลายฝ่ามือของคุณเฉินตูหลิงยังมีความแตกต่างไปจากเดิมอีกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขนาดมือก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ ความยาวของแขนเฉินตูหลิงปลอมกับเฉินตูหลิงตัวจริงนั้นมีความแตกต่างกันเช่นกันนะคะ และแม้แต่สีผิวก็ยังคล้ำลงอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้การไลฟ์สดวันวันเกิดของคุณเฉินตูหลิงยังก่อให้เกิดข้อถกเถียงอีกด้วยนะคะ ชาวเน็ตบางคนอ้างว่าได้ยินเสียงเฉินตูหลิงตัวจริงร้องไห้แล้วก็กรีดร้องอยู่เบื้องหลังระหว่างการถ่ายทอดสดด้วยค่ะ โพสต์ดังกล่าวนั้นได้รับความคิดเห็นนะคะ มากมายกันเลยทีเดียว ซึ่งการวิเคราะห์นี้ยังก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดในหมู่ชาวเน็ตจีนคนอื่นๆนะคะ เน้นว่าชาวเน็ตจีน แต่ทุกคนเชื่อว่าเนี่ยบ่งชี้ถึงปัญหาทางจิต อืมอันนี้ก็คือจบเนื้อความข่าวเนาะ มันอยู่บนแพลตฟอร์ม หนึ่งหกสาม ดอท คอม นะเพื่อนๆ ซึ่งมัน มันจริงหรอเพื่อนๆ เออต้องถามนะ มีท่านใดเป็นแฟนคลับแบบแฟนพันธุ์แท้ของคุณเฉินตูหลิงบ้างเอ่ย เพื่อนๆเห็น อ่า เห็นถึงความผิดปกติแบบที่ชาวเน็ตจีนแบบเนี้ย คนเนี้ยเขาพูดถึงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะอ่าอันนี้โอ้โหยากหน่อยเนาะ ยากที่จะเชื่อ มันจะเป็นไปได้ไงคนทั้งคนนะ แล้วก็การที่จะต้องไปแสดงละครเข้ากองถ่ายอีกนะคะ คุณเฉินตูหลิงก็ไม่ใช่ว่างๆค่ะ เธอก็อยู่ในกองซีรีส์ตลอดแทบจะทุกเวลา ทุกเวลาเลย เธอรับงานแบบโอ้โหค่ะ สุดๆเลยนะคะ เธอดูแลตัวเอง บทเล็กบทน้อยเธอเอาหมด แต่ว่าตอนนี้เธอเป็นนางเอกเต็มตัวแล้วนะเพื่อนๆ เอาล่ะค่ะ นี่เรามาดูกันดีกว่าว่ามีผลงานเรื่องไหนบ้างนะคะ ที่เราสามารถจะรอดูผลงานของคุณเฉินตูหลิงผู้น่ารักของพวกเรานะคะ เรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องไอ้นั่น A Silk Watching Stream ค่ะ หรือว่าชื่ออะไรนะ ชื่อ The Tale of ซือฉือนะคะ Kingdom Rebuilt ซึ่งเรื่องนี้ได้แสดงเป็นนางเอกคู่กับคุณถงลี่หยา โอ้โห คุณถงลี่หยา เธอสวยมากเลยเพื่อนๆค่ะ โอ้ยแบบไม่ได้เห็นเธอหน้าผ่านหน้าจอมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะตะลึงความสวยของเธอนะคะ เรื่องนี้มีถึง สี่สิบห้า ตอนด้วยกันเป็นละครสต็อกที่ถ่ายทำเสร็จเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอชมกันได้ที่ ซี ซี ที วี แล้วก็ทางแพลตฟอร์มโยคุค่ะ เรื่องราวนะคะ เรื่องราวก็คือเป็นแนวย้อนยุคนะคะ ย้อนกลับไปในปี สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนคริสตกาลเลยค่ะ อาณาจักรอู๋ตอนนั้นได้พ่ายแพ้ต่ออาณาจักรเย่นะคะ กษัตริย์ค่ะโกเจียนแห่งอาณาจักรเย่นั้นตกเป็นทาส แล้วก็ถูกกดขี่ข่มเหงในวังอู๋เป็นเวลาถึง สาม ปีด้วยกัน หลังจากที่กลับมาถึงอาณาจักรนะคะ โกเจียนเนี่ยต้องอดทนต่อความยากลำบากนับไม่ถ้วน อาศัยพรสวรรค์อันภักดีของเหวินจงแล้วก็ฟ่านลี่ค่ะ ต่อสู้เพื่อกอบกู้อาณาจักรขึ้นมานะคะ ก็คือจะฟื้นฟูอาณาจักรอู่นั่นเอง ทางด้านของเหวินจงได้นำเสนอนะคะ เก้ากลยุทธ์โค่นล้มค่ะซึ่งก็ใช้ซีซีเนาะผู้หญิงนะคะ เป็นหญิงสาวซักผ้าธรรมดาคนหนึ่ง ก็ได้อำลาฟ่านลี่คนรักของเธอ แล้วก็เดินทางไปไปที่แคว้นอู่ด้วยความตั้งใจที่จะไม่เป็นชนชาติที่โดนพิชิต ก็คือแพ้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องไปแบบช่วยด้วย ขณะที่ทางกษัตริย์อู่นะคะ ฟู่ฉาย แล้วก็เหล่าเสนาบดีต่างก็ระแวงโกเจียนทั้งนั้นเลย แล้วก็ทดสอบเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ ทางด้านสาวงามซีซีนะคะ ก็ก็สามารถสังเกตเห็นแล้วก็เตือนพวกเขาได้เสมอเลยนะคะ ก็นางก็เหมือนเป็นสายลับใช้ความงามไง <laughs> ใช้ความงามเป็นอาวุธนะคะ จากนั้นเธอก็ไปร่วมมือกับฟ่านลี่แล้วก็คนอื่นๆ เพื่อให้พวกเขานั้นรอดพ้นจากอันตรายค่ะขณะที่อาณาจักรเย่กำลังรวบรวมการสนับสนุนจากประชาชนอย่างลับๆนะคะ ทางด้านอาณาจักรอูกับอวดอ้างความสำเร็จของตนค่ะ ก็ออกล่าอาณานิคมอย่างไม่สิ้นสุดเลยนะคะ จากนั้นอำนาจของทั้งสองอาณาจักรเนี่ยก็สูสีกันอีกแล้ว โกเจียนคว้าโอกาสนี้ไว้ได้ในที่สุดค่ะ ขณะที่ฟู่ฉายนะคะ ต่อสู้เพื่อชิงอำนาจเหนือหวงฉี เพื่อยึดครองกูซูเมืองหลวงของอาณาจักรอู แล้วก็นำพานะคะอาณาจักรกลับคืนมาได้ค่ะ เรื่องราวยังเล่าถึงตำนานความรักแล้วก็การเสียสละของ เอ่อแม่นางซีซีหรือว่าไซซีที่พวกเรารู้จักกันนะคะ แล้วก็ฟานลี่เพื่ออาณาจักรค่ะ โดยอ้างอิงจากประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ แหมเพื่อนๆค่ะ เรื่องราวแบบนี้ก็ต้องจบด้วยการเสียสละอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณถงลี่หยาเธอสวยมากสมกับเป็นไซซีเลยนะคะ อืมต่อมาเรื่องที่สองที่รอดูกันได้ แอดวานก็รอมากเลยเรื่องนี้ เรื่องนี้คุณเฉินตูหลิงของพวกเรานะคะ ต้องเลือกผู้ชายนะคะ ซึ่งผู้ชายก็เป็นผู้ชายหน้าตาดีแล้วก็กล้ามแน่นทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คุณโจอี้หลัน ถังเสี่ยวเทียน หวังรุ่ยฉาง แล้วก็คุณเกาเหมาถงนะคะ สี่ชายด้วยกัน ในเสี่ยวฉู่ค่ะเพื่อนๆ เรื่องนี้น่าดูมาก แต่ก็ไปลงที่แพลตฟอร์มโยคุนะคะ ตายตายไปยังไงดี เพื่อนๆ มันนี่เป็นสมาชิกแล้วกันเนาะ สามารถที่จะแอดวานทำคอนเทนต์เข้าไปในช่องสมาชิกได้ แต่ว่าไม่สามารถจะปล่อยออกมาให้มันปล่อยเป็นสาธารณะได้นะคะ โดน โดนเขาตี <laughs> โดนเขาตีนะคะ มีทั้งหมด สามสิบหก ตอนด้วยกันเพื่อนๆค่ะ สำหรับเรื่องนี้คุณเฉินตูหลิงของพวกเรานะคะ ก็เป็น ตัวเดินเรื่องอยู่แล้วนางเอกนะคะ ก็ด้วยความมุ่งมั่นจะหลีกหนีโชคชะตา ที่เปรียบเสมือนเบี้ยในการต่อสู้แย่งชิงอำนาจนะคะ ของผู้ชายในราชวงศ์เนี่ยแหละค่ะ นางเอกของพวกเรานะคะ แม่นางฉู่ค่ะ ธิดาของท่านแม่ทัพจึงตัดสินใจกำหนดชะตาชีวิตของตนเองนะคะ แล้วก็เลือกที่จะเคียงข้างเชี่ยเหยียนหลายค่ะ ทหารผู้เคยถูกมองข้าม แล้วก็มี อดีตอันยากลำบากนะคะ ชีวิตพระเอกมีปมค่ะ จากนั้นเธอก็ฝ่าฟันความวุ่นวายทางการเมืองแล้วก็สงครามนะคะ แล้วก็คู่ Mister and Missus Smith เนี่ยสามีภรรยาก็ร่วมกันเปิดโปงแผนการไลฟ์ของ Last Boss แล้วก็ปกป้องอาณาจักรจากศัตรูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ เรียกได้ว่าต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีกว่าสำหรับประชาชนแล้วก็ใต้หล้ากันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่สองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่อง Wind Beyond the Wall ค่ะ เรื่องนี้หาพระเอกอยู่นะ ยังไม่ประกาศพระเอกนะคะเพื่อนๆเรื่องนี้จะเป็นของ Tencent Video ค่ะ ก็ยังไม่ได้เปิดกล้องแต่ว่าเป็นโปรเจกต์แบบ ที บี เอ อยู่นะคะ เรื่องนี้เราจะได้เห็นนะคะ คุณเฉินตูหลิงแต่งตัวแบบ ผู้หญิงสูงศักดิ์ในปลายราชวงศ์ชิงแล้วล่ะ คือเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นนะคะ ช่วงปลายราชวงศ์ชิง เล่าเรื่องราวของอี้สู่เฮานะคะ ซึ่งเป็นนักวิชาการผู้เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดที่หมู่บ้านหลิวลี่ ทางตะวันตกของมณฑลฟูเจียนค่ะ ทีนี้พอกลับไปแล้วเขาก็ได้รู้ว่าตระกูลของเขาเผชิญกับวิกฤตนะเพื่อนๆ เขาก็จึงก้าวออกมาปกป้องนะคะ แต่ว่าตอนนั้นจักรวรรดิชิงอะค่ะ ราชวงศ์ชิงกำลังจะล่มสลายแล้วนั่นเองอีกนิดเดียวค่ะใกล้เข้ามาแล้วจุดจบ เรื่องราวก็ดำเนินไปในป้อมปราการดินอายุกว่าร้อยปีของหมู่บ้านหลิวลี่เนี่ยแหละค่ะ ครอบคลุมหลายชั่วอายุคนแล้วก็หลายยุคสมัยมาแล้ว สะท้อนให้เห็นชีวิตของชาวบ้านชาวจีนที่นี่ที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะคะ ท่ามกลางความวุ่นวาย ก็ผ่านช่วงเวลาแห่งทั้งความรักความเกลียด ความสูญเสีย แล้วก็มีความภักดี แล้วก็ความขัดแย้งนะคะ ซีรีส์ถ่ายทอดเรื่องราวของคนนะคะ คนจีนที่ในระดับที่ไม่ใช่แบบราชวงศ์เนาะ ราชวงศ์ก็เหลวแหลกเต็มทีแล้วในตอนนี้นะคะ ที่ราชวงศ์จิงชิงกำลังจะล่มอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการฝ่าฟันการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์นะคะ ก็เผยให้เห็นภาพสะท้อนอันชัดเจนของความเข้มแข็ง ความเป็นมนุษย์ แล้วก็การผ่านพ้นของกาลเวลาภายในหมู่บ้าน อันยืนยาวแห่งนี้นั่นเองค่ะก็ถ้าเป็นช่วงของปลายราชวงศ์ชิงเนาะ ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยน เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนการที่ให้เข้ากับยุคสมัยเนี่ยก็คงจะอยู่รอดยากนิดนึง <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูนะ เดี๋ยวให้ให้เปิดกล้องก่อนละกันนะคะ คงจะได้เห็นแบบเขาเรียกอะไรดีว่าในบทละครในพล็อตอ่ะ เขาจะสร้างไปในทางไหนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็ฟังข่าวลือไปแล้วก็ ใจเย็นๆกันนะเพื่อนๆมันก็อย่างนี้แหละเออที่จีนเขาก็โยงกันเยอะๆแยะๆเลยในตอนนี้นะคะก็ใจร่มๆกันนิดนึงบอกแล้วเรื่องราวเกิดไกลพวกเราเกินไปเกิดที่จีนคนจีนเขาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นให้เขาจัดการเรื่องราวของพวกเขากันเองนะคะพวกเราอย่าไปหมกมุ่นมากแล้วก็แสดงความคิดเห็นอะไรหยาบๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรก็ใจเย็นกันนิดหนึ่งนะคะเอาละค่ะพวกวิดีโอพวกอะไรต่างๆเนาะมันก็สามารถจะสร้างกันได้เพื่อนๆค่ะเนาะบางทีแล้วเห็นเพื่อนๆบางท่านแบบว่าเชื่อฝังจิตฝังใจเลยกับแบบเสียงอะไรเสียงกรีดร้องโหยหวนอะไรต่างๆวิดีโออะไรต่างๆว่าจะต้องใช่แน่ๆใช่แน่ๆมันทำกันได้หมดอ่ะเพื่อนๆค่ะใจเย็นๆเนาะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะปล่อยวางปล่อยวางค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ